สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกันนะคะกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
คุณฐิภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณโสภาคุณทีน่าสวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ราคาทองคำก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งหนทางของนักลงทุนนะคะที่อาจจะเริ่มหันกลับมามองมากขึ้นนะคะเพราะว่าสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกนั้นก็มีความผันผวนมากพอสมควรเลยแต่ว่าจะว่าไปเนี่ยความผันผวนในทองคำก็ไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะตัวทองคำเองวันศุกร์ที่ผ่านมาดีดขึ้นมาค่อนข้างแรงทีเดียวนะคะขึ้นไปจนเช้าวันจันทร์ทดสอบที่ 1,580 เหรียญแต่ที่น่าเป็นห่วงกว่าในเรื่องของราคาทองคำตอนนี้เป็นในเรื่องของปัจจัยค่าเงินบาทค่ะเพราะถ้าสังเกตดูจากวันนี้เองนะคะวันอังคารตลาดเปิดมากลายเป็นว่าราคาทองในประเทศปรับตัวลดลงนะคะถึงแม้ว่าราคาทองโลกเองจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20 จนถึงเกือบ 30 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เช้าวันนี้นะคะค่าเงินบาททะลุแนว 29 บาทต่อดอลลาร์ปนไปแล้วนะคะก็คือถือว่าแข็งค่าที่สุดในรอบ 16 ปีที่ผ่านมาเลยค่ะตอนนี้เองเนี่ยคือโดยรวมเรายังมองว่าตัวราคาทองคำยังอยู่ในกรอบนะคะคือถึงแม้ว่าเรามองสัญญาณค่อนข้างบวกของราคาทองคำจากนี้แต่ว่าอาจจะมีแรงย่อลงมาบ้างเล็กน้อยก่อนที่จะไปต่อนะคะโดยที่กรอบในวันนี้ของทองคำเองจะอยู่ที่ 1,560 เหรียญจนถึง 1,580 เหรียญส่วนกรอบทั้งสัปดาห์นะคะอยู่ที่ 1,540 เหรียญจนถึง 1,620 เหรียญค่ะ
แต่ดูจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยต่อให้ราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นยังไง เวลาที่แปลงกลับมาเป็นเงินบาทไงก็ยังอยู่ในฝั่งขาติดขาลงเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะคุณโสภาคือดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าถ้าค่าเงินบาทราคาทองคำจะขึ้นยังไงก็ตามเนี่ยราคาทองคำในประเทศก็ยังจะปรับตัวลดลงค่ะเพราะว่าตอนนี้เองในการแข่งขันของค่าเงินบาทถือว่าน่ากลัวมากนะคะก็คือ
ค่ะ
มีการปรับตัววันละประมาณ10จนถึง20สตางค์ต่อวันได้ส่งผลกับตัวราคาทองคำมากกว่าเยอะเลยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับนักลงทุนตอนนี้เนี่ยที่ถือทองคำแท่งในประเทศอยู่เนี่ยนะคะหลายคนอาจจะเริ่มวิตกกังวลเหมือนกันนะคะจะใช้กลยุทธ์แบบไหนดีคะกับการลงทุนในทองคำแท่งในประเทศช่วงนี้ค่ะ
คือในตอนนี้เองนะคะสำหรับนักลงทุนที่มีตัวทองอยู่แล้วบางท่านก็สามารถมาเปิด position ของฝั่งตัว Gold Future ได้นะคะเปิดสถานะ short position ได้แต่ว่ายังแนะนำให้ระมัดระวังเพราะว่าด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะคะจากนี้ไปเดี๋ยวก็จะหยุดสงกรานต์แล้วแล้วก็ประกอบกับสถานการณ์ของทางเกาหลีด้วยนะคะซึ่งก็เราก็น่าจะรู้กัน
ค่ะ
รู้ผลกันวันที่ 10 นี้ที่จะถึงนี้นะคะบวกลบวัน2วันนะคะก็คือสถานการณ์ของเกาหลีเองก็ยังตึงเครียดอยู่พอสมควรอาจจะส่งผลกับการดีดตัวขึ้นแรงของตัวราคาทองคำก็ยังเป็นไปได้คือณตอนนี้เองนะคะถ้าบางท่านที่อยากจะเปิด สถานะของตัว Gold Future เป็นการ hedging ก็สามารถทำได้แต่ก็ยังแนะนำให้ cover เร็วทีเดียวเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เองก็คือสามารถ ไปได้ในทิศทางที่จะดีดตัวขึ้น ถ้าเกิดว่าทางเกาหลีเหนือเองไม่ได้มีข่าวอะไรนะคะก็เชื่อว่าราคาทองคำก็ยังจะทรงๆอยู่ ไม่ได้ขยับไปมากนักนะคะแต่ถ้ามีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นโอกาสที่จะได้เห็นการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำแรงๆมีค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมที่ลงทุนในทองคำอาจจะสับสนนิดนึง ถ้าเป็นราคาทองคำในตลาดโลกปัจจัยเรื่องของเกาหลีเหนือยังอาจจะทำให้เราได้เห็นราคาที่เป็นดอลลาร์สหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่พอมาดูเป็นเงินบาท
ใช่ค่ะ
ค่าเงินบาทที่แข็งค่าทะลุ 29 ดอลลาร์สหรัฐนะทำให้พอแปลงกลับมาเป็นเงินบาทแล้วติดลบ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่ใช้คือ
ค่ะ
short position
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างตัว Short Position เองช่วงนี้ก็ยังมีตลาดของตัว US Future นะคะ คือนักลงทุนเองบางท่านที่กลัวในเรื่องของการแข็งค่าของค่าเงินบาทก็สามารถเปิดสถานะ short ตัว US Future ได้ แต่ว่าอาจจะได้ปริมาณที่ไม่มากนะ เพราะว่าถ้าเราไปดูปริมาณ trading ของที่ตลาดแล้ว liquidity อาจจะยังไม่มากค่ะ
ค่ะ ก็คือไปใช้ตัว USD Future มาช่วยอีกทางหนึ่ง
ก็สามารถทำได้ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าในวันช่วงวันอังคารต่อเนื่องวันพุธนี้เนี่ยนะคะกำลังจะมีการแถลงการของเฟดออกมาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะปัจจัยนี้จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำโลกจากนี้เนี่ยยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ คือเรามองว่าปัจจัยของทางการประชุมของเฟดเองก็ยังต้องตามนะคะ แต่ว่าโดยรวมยิ่งเห็นในสัปดาห์ที่แล้วที่ตัวเลขตลาดแรงงานออกมาไม่ดีนะคะ
ค่ะ
เราก็เชื่อว่าน่าจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนในเรื่องของนโยบายการเงินเท่าไหร่ น่าจะยังคงไว้อยู่ที่ระดับเดิมมันดังนั้นแล้วก็ไม่น่าจะส่งผลกับตัวราคาทองเท่าไหร่นัก แต่ก็ยังต้องติดตามอยู่เช่นกันค่ะ
แสดงว่าน้ำหนักตอนนี้ให้ไปอยู่ที่คาบสมุทรเกาหลีนะคะ
ค่ะ เราให้ค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ แต่ว่าตัวตลาดฝั่งสหรัฐเองก็ยังต้องตามอยู่นะคะ
ถ้าทะลุแนวต้าน 1,620 ไปได้มีโอกาสไปต่อไหมคะ
ค่ะ ถ้าทะลุได้เนี่ยแนวต่อไปเรามองกรอบใหญ่อยู่ที่ 1,700 ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่า 1,620 นั้นจะผ่านไปได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วโอเคค่ะ
ค่ะได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ภาพรวมของทิศทางราคาทองคำเมื่อวัน ศุกร์ที่ผ่านมาที่มีเรื่องของตัวเลข Non-Farm Payroll นะคะเราเห็นราคาทองคำนั้นดีดขึ้นมา
ค่ะ
เยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะคะในขณะที่วันจันทร์เราได้เห็นแนวต้านของทองคำขึ้นมาชนแถวๆ 1,582 วันนี้ราคาทองคำ
ค่ะ
จริงๆแล้วย่อตัวลงมานิดหน่อยแต่ว่าก็ถือว่าราคาทองคำในตลาดโลกนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นจากความวิตกกังวลในเรื่องของคาบสมุทรเกาหลี
ใช่ค่ะเขามีข่าวลือกันว่าคาบสมุทรเกาหลีเหนือเนี่ยจะเริ่มยิงขีปนาวุธในวันพุธด้วย
ข่าวลืมไม่รู้ไม่ยังไงแต่ว่าบอกว่าให้ทูตอพยพเนี่ยมารับรองความปลอดภัยเนี่ยแค่นี้พอ
นั่นนะสิคะเพราะฉะนั้น
ข่าวที่ออกมาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์รู้สึกว่าน่ากลัว
ใช
ก็เลย่ทำให้ราคาทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นดอลลาร์
ค่ะ
แต่พอแปลงกลับมาเป็นเงินบาทณวันอังคาร
โอ้โหต้องยอมรับว่าค่าเงินบาทช่วงนี้วันนี้นะคะ
ค่ะ
ถือว่าแข็งค่าที่สุดในรอบกว่า16ปีเพราะว่าเลื่อนระดับลงมาอยู่แบบทะลุ
28 บาทกว่าแล้ว
29ลงมาแล้วอะนะคะ
28 บาทกว่าที่แลกได้ 1 ดอลลาร์สหรัฐทำให้ราคาทองคำเมื่อแปลงกลับมาเป็นเงินบาทพอเป็น
ค่ะ
spot ปุ๊บวันนี้ปรับราคา 2 ครั้งลงมาแล้ว 200 บาท
ถึงแม้ว่า US จะราคาทองสปอตจะขึ้นก็ตาม
เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ช่วงนี้อาจจะฟังดูแล้วเอ๊ะทองตลาดโลกขึ้นทำไมใช้ short position เพราะว่าพอแปลกลับมาเป็นบาทแล้วมันติดลบ
อันนี้สำหรับ Gold Futures ที่ใช้หน่วยราคาทองคำนะคะต่อบาททองคำอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำกันสักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนักลงทุนช่วงนี้จะสับสนด้วยนะคะ
นะคะ ค่ะ เวลาเราลงทุนในประเทศไทยเราลงทุนเป็นเงินบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมาดูกันที่ทิศทางของตลาดหุ้นไทยกันบ้างวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ตลาดหุ้นไทยนั้นปรับตัว ติดลบลงมาแล้วก็ดูเหมือนว่าเส้น 75 วันทำงานหนักมากทิศทางจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกันในช่วงแรกนี้ใน